นี่สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเที่ยวที่ วังน้ำเขียวค่ะ ตอนนี้เรากำลังเข้าไร่สตรอเบอรี่นู่นๆๆคนไปเก็บสตรอเบอรี่ขีดละ60 บาทค่ะ เก็บเอง นี่คนตัดตัดใหญ่เลย <laughs> ตัดใหญ่เลย กำลังออกลูกเต็มเลย นี่ กำลังออกลูกเต็มเลยค่ะ ลูกเยอะลูกเยอะกำลังเยอะเลยน่ะ ถ้ามองไกลๆนะคะนั่นน่ะจะเห็นว่าแดงแดงแดงเต็มเลยนั่นน่ะ เต็มเลย เอาเสียก็อย่าเอาสิคะ เราก็เลือกลูกที่ไม่เสียสิ
นี่เดินทั้งร่องได้มาหน่อยหนึ่ง
เออ นั่นไงสองลูกนั่นน่ะไปเอาสินั่นน่ะอันน่ะเห็นไหมสองลูกคู่ตัดได้เลยนั่นน่ะอันน่ะ
ได้มา3 เม็ด
นั่นน่ะสองลูกคู่อ่ะได้ หัวนั่นน่ะเลยแล้ว
นี่แหละ
เออนั่นแหละ เออตัดให้เหลือขั้วหน่อยนึง
เนี่ยเสียอีกว่ะ
เอาเหรอ เสียเอามาชิมได้ไหม พี่เอามาชิมหน่อย
มันเสีย
อ๋อมันเป็นจุดๆใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พลิกดูก่อนตัดสิถ้างั้นน่ะ นี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ขีดละ60 บาทแต่มันเป็นตำหนิตรงนี้เราก็จะลองชิมดู ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว เปรี้ยวนิดนึง อันนี้ยังหัวมันแบบว่ายังไม่ค่อยแดงจัดไง พี่พลิกดูก่อนตัด นี่นะคะ พอดีผ่านมาข้างทางตอนแรกจะหาข้าวกินโชเฟอร์ตาไว เจอไร่สตรอเบอรี่ปั๊บ เลี้ยวเลย อิชิโกะฟาร์ม ไร่สตรอเบอรี่แล้วก็คล้ายๆจะเป็นเหมือนคาเฟ่ด้วยแต่ว่า เราแวะมาตรงนี้มาตัดสตรอเบอรี่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปตรงนู้น คนก็มีเรื่อยๆนะคะ เพราะมันอยู่ติดถนนใหญ่เลย มองเห็นเลย แล้วก็มีดอกไม้ให้ถ่ายรูปหน่อยนึง เนี่ยนะคะ นี่นั่นให้โชเฟอร์ไปตัด บอกว่าเอาแค่พอกินก็พออันนี้มันเก็บสตรอเบอรี่อ่ะถ้าเกิดไม่อยู่ในความเย็นอ่ะ มันจะ เสียค่ะต้องตัดไปแค่พอกินก็พอ เราเคยตัดไปแล้ว ตัดเยอะเรากินไม่ทัน มันจะเสีย เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องให้ดูนะคะ ข้างไม้สวยอยู่นะ ข้างล่างอ่ะดอกไม้มีอยู่ นี่ไล่แบบนี้เราเข็นวีลแชร์ขึ้นมาทางชันมากเลย มันอยู่บนเนินเขาอะ เดิน โน่นคนตัดเดินไปนู่น โน่น ไปก้มๆเงยๆอยู่ตรงนั้น เนี่ยไล่ อิชิโกะ แบบบางทีเขาไม่เก็บอ่ะมันก็เลยแบบว่าแดงแล้วก็เน่าแห้งไปเลยอ่ะ แบบว่าสงสัยจะ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวตัดแล้วนักท่องเที่ยวไม่ได้ตัดแล้วเขาก็ไม่ได้มาตรวจดูอ่ะมันก็เลยแบบ จะเสีย เป็นเนินๆเขาทำช่องเล็กอันนี้รถวีลแชร์เข้าไม่ได้หรอก เนี่ยมาวีลแชร์ ค่ะ อากาศตอนนี้เย็นมากเลยน่าจะอยู่ประมาณสัก25 26ไหมอะ นะพี่ อุณหภูมิอะอากาศเย็นนะเนี่ย ลมพัดเย็นเลยอะ นี่นะคะ ฮะ24 องศาว่าแล้วเย็นเย็นเข้าแขนเลย24แล้ววันนี้เราจะ ไปนอน ทดลองนอนบนรถนะคะวันนี้ คือ อ๋อ ไม่เอาเต็นท์มา กะว่าลองนอนในรถดูว่า มันจะเป็นยังไงบ้างแล้วพัดลมไม่ได้เอามาด้วยนะคะโชเฟอร์ไม่เอาพัดลมมาด้วย ถ้าร้อนนี่ก็ไม่ต้องละ แต่น่าจะเย็นนะเพราะตอนนี้มันก็เย็นมันก็เย็นมากเลย24นี่ถือว่าเย็นเลยนะคะแอร์ที่บ้านยังเปิด25 26 26 27ยังมีเลย <coughs> เดินเว้นล็อก ได้20ลูกก็ยัง ให้ตัดสตรอเบอรี่ เขาก็มีขายนะแต่เราตัดเองดีกว่าขีดละ60วันนี้วันที่4 ธันวาคม 2565เราก็จะไปแคมป์ ที่ วังน้ำเขียวค่ะนี่ดอกไม้ข้างหลังสวยไหม นี่ อันนี้ไร่ อิชิโกะฟาร์มอยู่ติดถนนใหญ่เลยเรามาทางกบิน อากาศครึ้มมากเลยอ่ะมันมีเมฆเหมือนจะเป็นเมฆฝนแต่ว่าก็พัดเลยไปแล้วแหละ ก็โอเคเลย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะปรับกล้องให้ดูคนตัดสตรอเบอรี่ นู่น ตัดสตรอเบอรี่ นั่น ก้มใหญ่ได้มั่งยังอ่ะ ก็มีคนตัดเหมือนกันนะคะ แต่ไร่เขากว้างอยู่ค่ะไร่เขากว้าง ลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะสตรอเบอรี่อ่ะลูกไม่ค่อยใหญ่แต่ว่าก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะ ก็กินได้ อมเปรี้ยวอมหวาน กินพริกเกลือน่าจะอร่อย เราก็ตัดแค่กินนั่นแหละ ที่รักได้เยอะยัง20 ลูกยัง เดี๋ยวแล้วเกิดมีไร่อื่นอีก <laughs> เดี๋ยวมันไม่ถึงขีดใช่ไหม <laughs> นะคะนี่ นะโชเฟอร์ตัดใหญ่เลย ลูกชายจะกินตัดใหญ่เลย เดินเอามาส่องหน่อย เดินเอามาส่องหน่อยเร็ว มาเอามาส่องหน่อยสิไหนที่ได้เยอะยัง ดูดิ ลูกเล็กๆแต่น่าจะหวานนี่อุ้ยอย่าวางอย่าวาง
เดี๋ยวจะเดินไปดูตรงนี้หน่อย
ถ่ายอยู่ นี่นะคะเนี่ยนี่ชื่ออยู่นี่ค่ะ โอเคนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายที่ต่อไปให้ชม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ